สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม KomaineeVlogs อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนช่อง KomaineeVlogs Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ MID Double Cab เกียร์ออโต้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับทุกคนคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับทุกคนแล้วก็มีตรวจโครงสร้างให้ทุกคันนะครับรับรองว่าได้รถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับผ่านการตรวจโครงสร้างมาให้นะครับจากบริษัทตรวจรถชั้นนำเลยนะครับคันนี้ก็ได้ตรวจจาก Good Inspection นะครับได้คุณภาพนะครับห้าดาวมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกภายในหรือว่าเครื่องยนต์นะครับก็ห้าดาวทั้งหมดเลยนะครับรับรองได้นะครับใครดูรถไม่เป็นมาออกรถกับเรานะครับ สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามรอบคันของคันนี้กันดีกว่านะครับทุกคนเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับทุกคนคันนี้นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับได้กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสีเทาดำนะครับตัดกับสีโครเมียมนะครับแล้วก็จะเป็นสีดำด้านด้วยนะครับตรงโลโก้เนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับทุกคนสวยมากนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็เป็นสีเทาดำนะครับก็เพิ่มความดุดันให้ตัวรถเนาะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ะถัดมานะครับคันนี้ได้เซ็นเซอร์หน้านะครับสองจุดให้ด้วยนะครับทั้งสองจุดเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับมีให้แล้วนะครับ ถัดมาตรงไฟหน้านะครับทุกคนคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะครับคันนี้ก็ ไฟเลี้ยวไฟ daylight เนี่ยเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ถัดมาด้านข้างของตัวรถนะครับทุกคนคันนี้ก็มีติดตั้งซุ้มล้อมาให้จากโรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นซุ้มล้อสีดำด้านตัดกับสีเทาดำนะครับสวยงามมากนะครับถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดนิ้วเดิมๆโรงงานเลยนะครับทุกคนคันนี้ นี่เป็นสี two-tone นะครับสีดำเงานะครับตัดกับสีโครเมียมนะครับสเปคยางนะครับ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับทุกคนก็ได้เป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ถัดมานะครับตรงกระจกมองข้างนะครับทุกคนจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมนะแล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะแล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมานะครับตรง ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ติดตั้งมาให้รอบคันนะครับคันนี้ก็เพิ่มความดุดันให้ตัวรถเนาะเป็นสติกเกอร์ลาย Rocco นะครับแล้วก็ ที อาร์ ดี Sport นะดูดีเลยนะครับบันไดข้างมีให้ตามสไตล์รถยกสูงอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถปียี่สิบสองนะได้เป็นช่วงล่างแบบใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นช่วงล่าง Super Flex Suspension ให้แล้วนะครับเพิ่มความนุ่มนวลให้ตัวรถนะครับขับขี่สบายเนาะโอเคถัดมาทางด้านหลังของตัวรถนะครับทุกคนคันนี้นะครับจะได้เป็นไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยไฟถอยก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวหลอดไส้อยู่เนาะก็สวยงามนะครับเป็นทรงคล้ายๆเลขสามนะครับดูดีเลยนะ ส่วนกันชนท้ายนะครับ ก็เป็นสีเทาดำนะครับ ตัดกับดำด้านเนาะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สี่จุดด้วยนะครับคันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถนะครับ แล้วก็ยังไม่พอเนาะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับคันนี้นี่เลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับ มือจับฝาท้ายเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่แล้วมาดูนะครับแม็กไลเนอร์นะครับสะอาดมากนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับใหม่มากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในของตัวรถคันนี้กันดีกว่านะครับเชิญเลยครับมาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันก่อนนะครับคันนี้ก็ ด้านหลังนะครับกว้างขวางเลยนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีดำนะครับ ทุกคนตอนหลังเนี่ยก็จะมีที่ติดตั้ง ISOFIX หรือว่าคาร์ซีทมาให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ที่เท้าแขนแล้วก็ที่วางแก้วให้นะครับคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะครับ ดูนะฮะร้อยสูงร้อยเจ็ดสิบนะ headroom แล้วก็ legroom นะครับเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ ทุกคนคันนี้ก็วัสดุพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มือจับสีโครเมียมนะครับลวดลายนะครับ เป็นตัดกับสีเทาเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีวัสดุเป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็กระจกนะครับของคนขับเป็นออโต้นะครับ ทุกคน ล็อก ล็อกประตูแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับพับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ ระบบเซ็นเซอร์นะครับ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ส่วนกุญแจนะครับก็ยังเป็นมือหมุนอยู่นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะทุกคนนี่เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ถัดมาตรงเบาะนะครับ ทุกคนคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็เบาะฝั่งคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับเบาะก็สะอาดเลยนะครับ ไม่มียับไม่มีย่นนะครับเบาะสภาพใหม่พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตรงที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ ก็มีการหุ้มหนังมาให้เนาะ นี่เลยนะครับ เก็บของได้นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับทุกคนก็พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมานะครับ แล้วก็ multifunction ซ้ายขวานะครับ รุ่น MID จะยังไม่มี cruise control นะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ครบอยู่แล้วนะครับ ทุกคนคันนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็เป็นมือหมุนนะครับ หมุนไปได้เลยนะครับ ไปดูตรงโลโก้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ของคันนี้นะครับทุกคนนี่ เลขไมล์นะครับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทุกคนไมล์ถือว่าน้อยมากนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของ คอนโซลด้านหน้านะครับ ทุกคนคันนี้ก็มีการตกแต่งนะครับ เป็นสีเทาตัดกับ piano black มาให้นะครับ แล้วก็เขาจะมีตู้เย็นส่วนตัวมาให้นะครับ นี่เป็น cool box นะครับ นี่ก็เก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครอยากกินน้ำเย็น น้ำกระป๋องเย็นอะไรประมาณนี้ก็แช่เย็นได้เลยนะครับ ที่ใส่ของเก๊ใส่ของก็กว้างขวางนะครับ นี่แล้วก็นะครับในส่วนของ Airbag คู่หน้าก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับ ก็ขนาดใหญ่เลยนะครับ ประมาณ แปด นิ้วได้นะครับ มีในส่วนของกล้องมองหลังให้นะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับนี่ กล้องหลังก็จะขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมกับเส้นกะระยะให้นะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ก็ใช้งานได้หลากหลายเนาะ แล้วก็ระบบแอร์ของคันนี้นะครับ ทุกคนเป็นแอร์แบบธรรมดาอยู่เนาะแบบมือหมุนปกติเลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ traction control นะครับ หรือว่าโหมดการลื่นไถลนะครับ นี่มี power outlet ให้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้นะครับ ครบเลย ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับ คันนี้เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ทุกคนนี้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็มีโหมด manual ให้เล่นนะครับ หรือว่าโหมดสปอร์ตนะ ก็ผลักเข้าหาตัวบวกลบ change เกียร์เองได้เลยนะครับ แล้วก็โหมดขับขี่นะครับ ก็มี Eco Mode Power Mode นะครับ โหมด Eco ก็คือการขับขี่ทำให้ประหยัดพลังประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ มากขึ้น แล้วก็โหมด Power ก็คือให้ขับขี่แบบเร้าใจมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาฟังราคากันด้านหน้านะครับ โอเคนะครับทุกคน และถ้าใครสนใจ REVO สองจุดสี่ MID คันนี้นะครับ ได้รถปีใหม่นะครับ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะครับบอยออโต้กรุ๊ปนะครับ ขายให้ในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะครับทุกคน และนะครับ ถ้าออกรถกับเรานะครับ รับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ แล้วก็ขัดเคลือบสีคาสปาให้เต็มระบบเลยนะครับ โอเคนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ